มาสรุปสั้นๆ เรื่องการอบรมอสม AI ที่เชียงใหม่กันครับ อันนี้จัดไปเมื่อกลางปี 68 เลยนะ เป้าหมายก็คือ อยากพัฒนาศักยภาพของพี่ๆอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านของเราครับ ภาพรวมก็คือ หลักสูตรเนี้ยเขาเน้นติดอาวุธดิจิตอลให้อสมเลย โดยเฉพาะเรื่อง AI นะครับ บวกกับความรู้สุขภาพอื่นๆ ด้วย จะได้เก่งรอบด้าน พร้อมรับมือปัญหาสุขภาพยุคนี้ อย่างแรกเลยนะ คือเขาไม่ได้สอนแค่เทคโนโลยีเพียวๆ แต่ผสมผสานความรู้หลายอย่างเลย ทั้งเรื่องสำคัญสำคัญอย่างการสร้างสุขภาพดีเพื่อชีวิตยืนยาว หรือที่เรียกว่า healthy lifestyle อะครับ มีเรียนจากแนวคิดพวก lifestyle medicine ที่เน้นปรับชีวิตประจำวันป้องกันโรค และก็มีดูเคส Blue Zones ที่ที่คนอายุยืนยืนกันนะครับ แถมยังฝึก skill ที่จำเป็นสำหรับผู้นำชุมชนด้วย 2 คือ เน้นลงมือทำจริงกับเทคโนโลยีเลยครับ มีสอนใช้แอป Smart อสม ตัวช่วยบันทึกติดตามข้อมูลสุขภาพต่างๆ เนาะ แล้วก็ฝึกใช้ AI มาช่วยจัดการความรู้ ค้นข้อมูลให้เป๊ะๆ จะได้เอาไปสื่อสารเรื่องสุข